Chiplet ธุรกิจแห่งอนาคตคลิปนี้ย้อนแย้งกับคลิปเมื่อสักครู่นิดนึงโลกพัฒนาทางด้านการผลิตนะโดยเฉพาะเทคโนโลยีจากที่ของใหญ่ๆทรานซิสเตอร์ resistor ไดโอดรวมกันเป็นแผ่นวงจรเล็กๆแผ่นเดียวนะเออก็ประหยัดขึ้นดีขึ้นแต่ขณะเดียวกันมันก็ทำให้การซ่อมเนี่ยมันลำบากนะฮะปัจจุบันมันเลยไปอีกฮะเหมือนกับกลับไปเกิดใหม่เนาะธุรกิจใหม่ที่ถือก็มาแรงมากในแวดวงเทคโนโลยีระดับสูงนะฮะก็คือที่เรียกว่า chiplet chiplet คือมันคือการแตกไอ้วงจรที่เราว่ามันรวมกันเล็กๆแล้วเนี่ยแตกให้เล็กลงไปอีก ห <laughs> มายความว่ามันย้อนกลับไปแต่ก่อนเอาใหญ่ๆมามารวมกันเป็นแผ่นเดียวตอนนี้ไอ้แผ่นเดียวเนี่ยเขาบอกมันเยอะเกินไปถ้ามัน module display เสียเอ้ยมันต้องซ่อมทั้งหมดเลยทั้งอันเลยต้องเปลี่ยนทั้งแผงเลยก็เลยบอกเนี่ยมันเป็นการทำลายโลกนะทำให้โลกร้อนเทคโนโลยีมันเกิดมาจากที่จะลดปัญหาการใช้งานอย่างไม่เต็มประสิทธิภาพนั่นเองก็เลยเกิดการเบรกเป็น module module นะแล้วก็ค่อยเอามาเชื่อมกันเพื่อที่ให้ถ้าโมดูลนี้เสียเนี่ยก็เปลี่ยนเฉพาะโมดูลได้นะไม่ต้องเปลี่ยนไอ้ที่เหลือแต่ว่าแผ่นเนี่ยมันรวมทั้งสิบการทำงานเลยถ้ามันเสียแค่หนึ่งเดียวแล้วก็เปลี่ยนแค่หนึ่งเดียวไม่ต้องเปลี่ยนทั้งแผ่นซึ่งเท่ากับไอ้เก้าโมดูลที่ไม่เสียเนี่ยถูกเปลี่ยนไปด้วยมันก็เป็นเหมือนทำลายโลกไกลๆนะฮะแต่ขณะเดียวกันครับการที่มันมาแยกๆกันแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดอาชีพอันนึงขึ้นมาคืออาชีพนักคิดว่าเฮ้ยถ้ามันแยกกันได้อย่างเงี้ยเราจะรวมอะไรกันแค่ไหนดีถ้าแผ่นหนึ่งมาปุ๊บเนี่ยมันมีเป็นสิบโมดูลเลยซึ่งจริงๆเนี่ย บางอันหรือโทรศัพท์ยกตัวอย่างเนี่ยไม่ต้องใช้ถึงสิบ ฟังก์ชันการใช้งานตรงนั้นแต่ว่ามันไม่มีทางเลือกอะมันก็ต้องเอามาทั้งสิบอันแล้วก็อาจจะใช้สัก เจ็ดแปด โมดูลแบบนี้อีก สองสาม โมดูลก็ไม่ได้ใช้แบบนี้ก็ถือว่าทำลายโลกเหมือนกันดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นอาชีพที่แบบพอเป็น chiplet มาเนี่ยเป็นสิบอันเนี่ยก็ต้องมีคนที่มาดีไซน์ว่าเฮ้ยเอาเฉพาะ เจ็ดแปด อันเนี้ยมาต่อกันยังไงมาทำกันยังไงนะหรือว่าพอคนมีแตกเป็นเล็กๆเล็กๆเล็กๆเยอะโมดูลแล้วเนี่ยมันก็มีคนใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการเฮ้ยเอาโมดูลนี้มาผสมโมดูลนี้ผสมโมดูลนั้นออกมาเป็นสินค้าใหม่ๆหรือสินค้าที่แบบเฉพาะทางมากขึ้นก็ได้นะครับอันนี้ก็เอามาแชร์นะสำหรับใครที่สนใจงานทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ตัวเทคโนโลยีที่ชื่อว่า chiplet เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่เดินทางมาถึงแล้วแล้วก็เป็นคลื่นที่ใหญ่มากที่แรงมากนะมันเปลี่ยนโฉมวงการของวงจรการผลิตแผงวงจรพิมพ์เนี่ยทั้งหมดเลยนะก็ลองศึกษาแล้วก็ลองตามให้ทันนะก็จะเป็นโอกาสทองของการทำงานในสายวิชาชีพนี้ครับผม